สำหรับคนที่อยากจะลงทุน etf ต่างประเทศ แต่ว่าอาจจะไม่รู้จะลงตัวไหนดี หรือไม่มีเวลามาคอยตามข่าวเฝ้าจอกันอยู่เนี่ย ตัวนี้ถือว่าเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุด เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางของ StashAway แพลตฟอร์มบริหารการลงทุนอัตโนมัติ รางวัลระดับโลก ตอนนี้เนี่ยเขาได้มาเปิดบริการให้คนไทยได้ใช้กันแล้ว และที่สำคัญแค่เงินหลักร้อยเนี่ยก็เริ่มลงทุนได้แล้วครับผม เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวให้ฟังว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันคืออะไร มันทำงานยังไง ข้อดีข้อเสียไปจนถึงว่าแล้วมันเหมาะกับคุณหรือเปล่า ไปดูกันครับเย้ สวัสดีครับผม ผมต้านะครับ ก็เอาจริงๆเนี่ยผมจะชอบเชียร์ทุกคนว่าเฮ้ยลงทุนต่างประเทศดีกว่า พวก megatrend พวกอนาคตเนี่ยมันอยู่ข้างนอกนั่น จะมาคาดหวังในเศรษฐกิจไทย คาดหวังในหุ้นไทยอย่างเดียวเนี่ยมันก็อาจจะคาดหวังได้ไม่มากเท่าไหร่ นั่นแหละแต่ว่าถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยหรือแม้แต่ตอนนี้เนี่ยการที่เราลงทุนหุ้นต่างประเทศเอง มันอาจจะเป็นเรื่องที่ยากแล้วก็อาจจะถือว่าเป็น next step ของการลงทุนหุ้นไทยไปอีก เพราะว่ามันต้องมีเรื่องของการศึกษาเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆ ศึกษา business nature ของหุ้นแต่ละตัวที่เราไปลงเนี่ยซึ่งมันอยู่ไกลบ้านเรานึกออกใช่ไหมบางทีเราอาจจะไม่เข้าใจธุรกิจของมัน การจะกระจายการลงทุนให้มันครบทั้งโลกเนี่ยก็เลยอาจจะเป็นเรื่องยากแล้วก็ต้องตามข่าวมีความรู้ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยผมได้ไปเจอตัวของ StashAway ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มบริหารการลงทุนอัตโนมัติ ซึ่งมันจะเอาเงินเราเนี่ยไปกระจายลงทุนใน etf ทั่วโลก ไม่ได้ลงทุนแค่หุ้น แต่ว่ามันไล่ไปหมดเลยทุก asset ที่มันควรจะมีในพอร์ต และที่สำคัญไอ้ตัวนี้เนี่ยค่าธรรมเนียมมันถือว่าถูกมากๆ เพราะมันลงทุนใน etf ใช่ไหมแถมไอ้ขั้นต่ำที่เป็น barrier ที่กันไม่ให้คนไทยไปลงต่างประเทศเนี่ยก็ถือว่าต่ำมากๆครับผม นั่นแหละผมก็เลยเห็นว่าเฮ้ยตัวนี้น่าสนใจ น่าเอามารีวิวให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังกัน นั่นแหละเพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กันสักคนละครั้ง แล้วเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับผม เพราะฉะนั้นอันดับที่หนึ่ง StashAway คืออะไร ก็ถ้าบอกสั้นๆเลยก็คือไอ้ตัวนี้เนี่ยคือแพลตฟอร์มบริหารการลงทุนอัตโนมัติ ซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยจะเอาเงินของเราไปลงทุนใน etf ต่างๆทั่วโลก กระจายไปหมดทุก asset เลย ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในพวกของหุ้นเท่านั้น แต่ว่าจะมีการจัดพอร์ตปรับสัดส่วนของมันให้มันเหมาะสมกับความเสี่ยงที่เราล็อกเอาไว้ ซึ่ง etf ที่มันเอาไปลงเนี่ยก็จะเป็นพวก etf ระดับโลกทั้งนั้น อย่างพวกของ BlackRock Vanguard แล้วก็ เอส พี ดี อาร์ และไอ้ตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปมันเป็นแพลตฟอร์มอัตโนมัติใช่ไหมมันจะมีเทคโนโลยีของมันที่ชื่อว่า อี อาร์ เอ เอ หรือ อี อาร์ เนี่ยที่เป็นเหมือนสมองคอยทำการบริหารจัดพอร์ตของเราให้มันเข้ากับสถานการณ์อยู่เสมอเนี่ยซึ่งเรียกได้ว่าเป็นจุดขายที่สำคัญของตัวนี้เลย ที่ทำให้ตัวนี้มันโดดเด่นออกมาจากชาวบ้าน ซึ่งเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังต่อไปนะ โอเค แล้วถ้าถามว่าไอ้ตัวนี้มันน่าเชื่อถือหรือเปล่า เอาจริงๆเนี่ยไอ้ตัว StashAway เขาก็เปิดให้บริการมาต้องนานแล้วนะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาทำตลาดอยู่นอกประเทศไทย ตัวของ StashAway เนี่ยมันเป็น Digital Wealth Management แพลตฟอร์มบริหารการลงทุนสัญชาติสิงคโปร์ ซึ่งตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นแพลตฟอร์มบริหารการลงทุนที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia มีนักลงทุนใช้บริการแล้วมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศทั่วโลก และมีมูลค่าสินทรัพย์ในการจัดการของเขาเนี่ยมากกว่า สามหมื่น ล้านบาท ภายในระยะเวลาน้อยกว่า สี่ ปีเอง ก็ถ้าให้พูดสั้นๆเนี่ยไอ้ตัวนี้มันก็เป็นฟินเทคที่ประสบความสำเร็จมากๆตัวหนึ่งเลยนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาได้รับใบอนุญาตจากหน่วยงานกำกับดูแลเนี่ยใน ห้า ประเทศแล้ว ทั้งของไทย สิงคโปร์ มาเลเซีย ฮ่องกง แล้วก็ดูไบเนี่ย แล้วก็ยังได้รับใบอนุญาตถูกต้องในฐานะของธุรกิจหลักทรัพย์จัดการกองทุน ส่วนบุคคลถูกต้องจากทางกลตด้วยครับผม นั่นแหละเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้หายห่วงเรื่องความน่าเชื่อถือได้เลยอ่ะซึ่งไอเหตุผลที่ตัวของ StashAway มันเจ๋งมันโดดเด่นออกมาจากชาวบ้านเนี่ยมันก็มีอยู่ สอง อย่างนั่นก็คือ หนึ่ง ไอตัวนี้เนี่ยมันเอาเงินเราไปกระจายการลงทุนใน etf ซึ่งผมก็พูดกันไปบ่อยแล้วว่าไอตัว etf เนี่ยมันก็เป็นกองทุนประเภทหนึ่งที่ทำตัวเหมือนกับตะกร้าของหุ้นตะกร้าของ Asset ที่ซื้อ etf แค่ตัวเดียวก็กระจายการลงทุนไปในสินทรัพย์นั้นๆที่ etf ตาม track อยู่ได้เลย ซึ่งจุดที่มันเจ๋งก็คือ etf ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีนโยบายการลงทุนแบบ Passive ทำให้ค่าธรรมเนียมของ etf เนี่ยมันต่ำกว่าพวกกองทุนธรรมดาทั่วไปที่มีผู้จัดการมาคอยบริหารมากๆ นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ค่าธรรมเนียมของมันเนี่ยต่ำกว่าพวก Robo Advisor พวกการลงทุนอัตโนมัติประเภทอื่นๆเนี่ยที่เขาจะเอาเงินเราไปลงทุนในพวกกองทุนอื่นๆแทนที่มันไม่ใช่ etf ซึ่ง etf ส่วนใหญ่ที่ StashAway เขาเอาเงินไปลงทุนเนี่ยก็จะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าไปเปรียบเทียบกับพวก feeder fund อื่นๆ ที่มันทำให้เราลงทุนต่างประเทศได้ผ่านกองทุนในไทยเนี่ยพวกนี้จะมีค่าธรรมเนียมค่อนข้างสูงอาจจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้ นั่นแหละซึ่งถ้าให้เทียบตรงๆเนี่ยการลงทุนผ่าน StashAway ค่าธรรมเนียมมันจะถูกกว่าการลงทุนผ่าน feeder fund อื่นๆเนี่ยเป็น สิบ เท่าเลยและด้วยความที่ค่าธรรมเนียมถูกเนี่ยทำให้ผลตอบแทนสามารถเพิ่มขึ้นได้เยอะมากๆ ถ้าเกิดเราลงทุนในระยะยาวนะครับ ซึ่งอย่างที่ สอง ที่ทำให้ตัวของ StashAway มันเจ๋งเนี่ยก็คือตัวของ อี อาร์ เทคโนโลยีสุดล้ำของทาง StashAway ที่จดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วเนี่ยว่าแต่มันคืออะไรแล้วมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ นั่นแหละเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแล้วกัน ตัว อี อาร์ หรือก็คือย่อมาจาก Economic Regime Based Asset Allocation เป็นกลยุทธ์การลงทุนอัจฉริยะของทาง StashAway ซึ่งไอตัวนี้เนี่ยมันก็คืออัลกอริทึมที่ใช้การวิเคราะห์ข้อมูลทางเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดเนี่ยในการตัดสินใจลงทุน เป็นการใช้ Data ในการบริหารพอร์ต แล้วก็ปรับ Asset Allocation ให้มันเหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจในช่วงนั้นๆ พูดง่ายๆก็คือไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นการบริหารแบบ Active Management ถ้าเศรษฐกิจดีมันก็อาจจะเพิ่มในส่วนของสัดส่วนของหุ้นมากหน่อย ผลตอบแทนมันจะได้ชนะมากกว่าชาวบ้าน หรือถ้าเกิดเศรษฐกิจผันผวนอย่างในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ตัวนี้มันก็จะไปเพิ่มสัดส่วนของพวกตราสารหนี้ พวกการลงทุนความเสี่ยงต่ำทำให้เวลาตลาดเป็นขาลงเราก็อาจจะยังได้กำไรอยู่ ไม่ได้ขาดทุนมากกับการถือหุ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละเพียงแต่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันใช้อัลกอริทึมมันใช้เทคโนโลยี มันไม่ได้เอาผู้จัดการกองทุนที่มีการใช้อารมณ์เนี่ยมาตัดสินใจนั่งปรับ asset allocation แบบนี้ ซึ่งไอ้กลยุทธ์ที่เขาเอามา apply กับอัลกอริทึมของตัวนี้เนี่ยเขาใช้หลักการของ Modern Portfolio Theory <laughs> ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยตัวนี้ผมก็เรียนมานะ เป็นทฤษฎีที่ได้รับรางวัลโนเบล โดยหลักการของมันคร่าวๆเนี่ยก็คือมันจะทำให้พอร์ตการลงทุนของเรา มีระดับผลตอบแทนที่สูงที่สุดในระดับความเสี่ยงที่ต่ำที่สุดณช่วงนั้นๆ โดยการนำ asset หลายๆตัวเนี่ยมาผสมผสานกันทำให้ระดับของความเสี่ยงเนี่ยมันลดลงในขณะที่ผลตอบแทนเนี่ยมันไม่ได้ลดลงมากขนาดนั้น จึงเกิดเป็น efficient frontier หรือก็คือ portfolio ที่มีผลตอบแทนสูงที่สุดในขณะที่มีความเสี่ยงที่ต่ำที่สุดณจุดนั้นๆ ซึ่งเอาจริงๆ ไอ้ตัวทฤษฎีนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้modern สักเท่าไหร่หรอก มันมีมาตั้ง เจ็ดสิบ ปีแล้ว แต่มันก็ถูกพิสูจมาแล้วเหมือนกันว่ามัน work ไง คนเขาเลยใช้กันทั่วบ้านทั่วเมือง ซึ่งเขาก็เอาไอ้ตัว theory นี้เนี่ยมาพัฒนาต่อยอดให้มันครอบคลุมกับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจเข้าไปด้วย อ่ะซึ่งถ้าให้สรุปสั้นๆเนี่ยสิ่งที่ อี อาร์ มันทำได้เนี่ยมันมีอยู่ สาม อย่างด้วยกัน นั่นก็คือ หนึ่ง การปรับพอร์ตให้เหมาะสมกับสภาวะเศรษฐกิจ โดยทำการปรับ asset allocation ให้เหมาะสม หรือถ้าเป็นภาษาเท่ๆของเขาจะเรียกว่า re-optimize นั่นแหละ ถ้าให้ยกตัวอย่างเนี่ยก็คือในช่วงปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาตัว StashAway เนี่ยเขาก็ได้มีการทำการ re-optimize หรือก็คือปรับ asset allocation นั่นแหละ โดยปรับกลยุทธ์การลงทุนไปใช้รูปแบบ all weather portfolio หรือคือ portfolio แบบที่มันทนทุกสถานการณ์นะนะ นั่นแหละโดยการปรับเพิ่มหุ้น tech จีน แล้วก็ถือทองคำมากขึ้น ในขณะที่ลด exposure กับดอลลาร์ลงมา เพราะเงินดอลลาร์มีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าลงจากมาตรการ คิว อี นั่นแหละก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมไอ้ตัวนี้มันยังมีผลตอบแทนที่ดีได้ในปีที่มีวิกฤต หรืออีกครั้งหนึ่งเนี่ยคือช่วงกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ระบบเขาตรวจจับสัญญาณอัตราเงินเฟ้อได้ เลยทำการ re-optimize port ปรับสัดส่วนสินทรัพย์ให้มันเหมาะสมกับภาวะเงินเฟ้อสูง โดยเพิ่มการลงทุนในสินทรัพย์ที่เป็น inflation hedge เช่นกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคและพลังงานในสหรัฐอเมริกา กอง REIT หุ้นกู้ในตลาดเกิดใหม่ แล้วก็หุ้นของประเทศที่มีการส่งออกพวก commodity สูงอย่างออสเตรเลีย นั่นแหละถ้าสรุปสั้นๆ ก็คือมันจะหา asset ที่น่าจะดีที่สุดสำหรับสถานการณ์นั้นๆ อ่ะแล้วก็อย่างที่ สอง มันมีตัวของ Risk Shield หรือก็คือกลไกป้องกันความเสี่ยง ไอ้ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีการใช้ Technical Analysis มาวิเคราะห์ความผิดปกติของตลาดในระยะสั้นได้ เพื่อที่จะได้ปรับกลยุทธ์ได้ทัน ถ้าเกิดมันมีการปรับตัวของราคาอย่างรุนแรงเนี่ยในระยะสั้น อ่ะแล้วก็อย่างที่ สาม ก็คือมันสามารถหาช่องว่างของราคา หา valuation gap ซึ่งมันสามารถดูได้ว่า asset ตัวไหนที่มัน under value หรือตัวไหนเนี่ยที่ over value เกินไปแล้วมันน่าจะเกิดฟองสบู่แตกได้ นั่นแหละมันก็จะได้สามารถปรับพอร์ตหลีกเลี่ยงทรัพย์สินที่มัน over value มากเกินไป และนั่นแหละคือเทคโนโลยี อี อาร์ ของมันก็ค่อนข้างจะยาวหน่อยนะ เราจะได้รู้ว่าหลักการทำงานของมันเนี่ยมันทำยังไงกันแน่ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวของ bottom line ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้เทคโนโลยีที่ผมเล่ามา ยี่สิบ หน้ากระดาษเนี่ย สุดท้ายมันสร้างผลตอบแทนได้ชนะ หรือว่าได้แพ้ตลาดกันแน่ เพราะอย่างที่ผมบอกไปไอ้ตัวกองทุนแบบ active management ส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะมีผลตอบแทนที่แพ้ตลาด ซึ่งถ้าเรามาดูตัวของ StashAway ที่เป็นกองทุนแบบ Active Management เหมือนกัน จากสถิติที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มดำเนินการในสิงคโปร์เนี่ยจนถึงเดือนตุลาคมปีที่แล้ว ตัวนี้เขาทำผลตอบแทนได้ ชนะตลาดเป็นสัดส่วนใหญ่ก็คือมี แปด portfolio เนี่ยที่สามารถเอาชนะตลาดได้จากทั้งหมด สิบสอง portfolio เพราะว่าตัวของทาง StashAway เนี่ยเขาจะมีการแบ่งพอร์ตเอาไว้ตามระดับความเสี่ยงใช่ไหมไล่จากความเสี่ยงน้อยไปมาก ซึ่งไอ้พอร์ตที่ชนะตลาดของเขาก็จะเป็นพวกตั้งแต่ความเสี่ยงน้อยๆ จนขึ้นมาถึงปานกลางเกือบจะความเสี่ยงสูงอะนะไอ้พวกนี้เนี่ยยังถือว่าชนะตลาดได้อยู่ แต่พอมาเป็น สี่ portfolio หลังที่ความเสี่ยงสูงมาก อย่างตัวพวกนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันแพ้ตลาดแพ้ดัชนีที่เขาเอามาเปรียบเทียบกัน เออซึ่งไอ้ตัวดัชนีหรือว่า benchmark ที่เขาใช้เปรียบเทียบเนี่ยเขาใช้ตัวของ เอ็ม เอส ซี ไอ World Equity Index เอามาเปรียบเทียบในส่วนของหุ้น แล้วก็ใช้ตัวของ เอฟ ที เอส อี World Government Bond Index เนี่ยเอามาใช้เทียบกับตัวของตราสารหนี้ ซึ่งเขาก็จะเอาไอ้ตัวน้ำหนักของ สอง ดัชนีนี้มา balance กันให้มันตรงกับความเสี่ยงจริง ๆ ของแต่ละพอร์ต แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกัน ก็จะได้เห็นนะนะว่ามันแฟร์วิธีการเปรียบเทียบของเขาเนี่ยไม่ได้ไปโกงสถิติอะไร ซึ่งเหตุผลที่ไอ้สี่กองทุนที่เหลือมันแพ้ตลาดอยู่ช่วงที่เขาเอามาวัดเนี่ยก็คือมันเป็นช่วงที่หุ้นจีนเนี่ยมันกำลังตก แล้วไอ้พอร์ตความเสี่ยงสูงมันดันไปลงหุ้นจีนเยอะ ช่วงนี้มันก็เลยอาจจะ underperform อืมเพราะฉะนั้นในอนาคตมันก็อาจจะชนะตลาดอีกก็ได้ ก็ไม่แน่เหมือนกัน เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาช่วงไหนมาเทียบใช่ไหมถ้ามีสถิติเยอะขึ้นแล้วเอามาเปรียบเทียบกันได้มากขึ้นเนี่ยเราก็จะเห็นภาพที่ชัดมากขึ้นกว่านี้อีก แต่ที่แน่ๆก็คือไอ้พอร์ตตัวที่มีความเสี่ยงปานกลางไปจนถึงเกือบจะสูงเนี่ยของเขาทำได้ดี ถือว่าทำได้ดีเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดให้ผมสรุปเป็น pros and cons ข้อดีข้อเสียของมันจริง ๆ เลยเนี่ย ตัวของ StashAway ข้อดีข้อที่ หนึ่ง ที่ผมเห็นว่ามันดีที่สุดแล้วเนี่ย นั่นก็คือไอ้ตัวนี้เป็นการลงทุนที่สามารถกระจายความเสี่ยงไปได้ทุก asset ที่ควรมีในพอร์ต แล้วก็กระจายการลงทุนไปได้ทั่วโลกผ่านตัวของ ETF เรียกได้ว่าพอร์ตเดียวเนี่ยจบเลยครับผม เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีการกระจายความเสี่ยงได้มากพอ หรือถ้าเราจะไปลงทุนตัวอื่น อาจจะต้องไปไล่เก็บให้มันครบทุก asset class ใช่ไหมกว่าจะกระจายความเสี่ยงได้บริหารได้มันก็จะค่อนข้างยาก ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ครับ แล้วก็อย่างที่ สอง ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันก้าวข้ามข้อจำกัดของความรู้ แล้วก็ค่าธรรมเนียมที่มันเคยเป็น barrier ในการลงทุนต่างประเทศเนี่ย เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นการลงทุนแบบอัตโนมัติ เราแค่ใส่เงินเข้าไปอาจจะ ดี ซี เอ เป็นทุกเดือนเนี่ย แล้วก็ปล่อยให้ตัวแพลตฟอร์มมันจัดการการลงทุนเอง มีการปรับ asset allocation มีการ rebalance port อยู่เรื่อยๆ ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่ต้องการหาแค่พอร์ตเดียวหรือกองทุนเดียวที่มันแค่ ดี ซี เอ เข้าไปเรื่อยๆ ตามชื่อของมันเลย just stash it away พูดสั้นๆก็คือไอ้ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการ ดี ซี เอ สุดๆ ครับผม แล้วก็อย่างที่ สาม ขั้นต่ำแล้วก็ค่าธรรมเนียมเนี่ยถือว่าถูกสุดๆเลย เพราะอย่างที่บอกไปไอ้ตัว alternative ตัวอื่น อย่างเช่นการไปซื้อพวกกองทุน feeder fund หรือกองทุนที่เขาจัดเอาไว้ให้แล้วว่า ซื้อแค่กองเดียวก็กระจายไปทุก asset อะไรพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไปลองแกะดูไส้ในจริงๆ พวกนั้นจะมีค่าธรรมเนียมที่ค่อนข้างสูงกว่าตัวของ StashAway เยอะมาก นึกออกไหมเพราะว่ามันเป็นกองทุนที่ไปลงทุนในกองทุนที่อาจจะเอาเงินไปลงทุนในกองต่างประเทศอีกทีนึงอ่ะมันก็เลยจะโดนแบบ หลายต่อสุดๆ แต่เพราะตัว StashAway มันเป็น etf ไง มันแค่เอาเงินเราไปลงใน etf ไอ้ตัวนี้ค่าธรรมเนียมเลยจะถือว่าถูกมากๆ และด้วยความที่ค่าธรรมเนียมถูกเนี่ยทำให้ผลตอบแทนสามารถเพิ่มขึ้นได้เยอะมากๆ ถ้าเกิดเราลงทุนในระยะยาวนะครับ อ่ะแล้วก็เรื่องของขั้นต่ำเนี่ยแนะนำว่ามีเงินประมาณ สองร้อย บาทก็ลงทุนได้แล้ว เอาจริงๆ เราอาจจะลงน้อยกว่า สองร้อย ก็ได้ แต่ว่ามันอาจจะกระจายไปได้ไม่ครบทุก asset ไง ซึ่ง สองร้อย บาทถือว่าถูกมากๆ ถ้าเกิดเราไปเทียบกับพวกกองทุนส่วนบุคคลที่มันเอาเงินเราไปลง etf อย่างเจ้าอื่นก็อาจจะต้องมีเงินเป็นแสนถึงจะเริ่มลงทุนได้ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ถือว่าเหมาะเลยสำหรับคนที่อาจจะอยากเริ่ม ดี ซี เอ กัน โอเค นอกจากไอ้ข้อดีแล้วเนี่ยตัวนี้ก็มีข้อเสียเหมือนกัน นั่นก็คือสำหรับตอนนี้เนี่ยคนที่ต้องการจะสมัครลงทุนผ่านตัวของทาง StashAway ตอนที่เราสมัครเนี่ยเราจะต้องใช้ตัวของ Passport แล้วก็โทรศัพท์ที่ใช้ในการเปิดเนี่ยเปิดบัญชีกับเขาเราจะต้องมีตัวของระบบ เอ็น เอฟ ซี ไอ้ตัวที่มันเอาไว้สแกนชิปผ่านตัวของโทรศัพท์นะก็เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูแล้วกันว่ามันต้องมี หรือถ้าใครไม่มี Passport หรือโทรศัพท์ไม่มี เอ็น เอฟ ซี เนี่ยก็อาจจะไปเปิดที่สำนักงานของเขาเลยก็ได้ แต่มันอาจจะไม่ได้สะดวกเท่าไหร่ไงอ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยจริงๆอย่าเรียกว่าข้อเสียเลย เรียกว่าข้อจำกัดแล้วกัน คือไอ้ตัวแผนการลงทุนของ StashAway เนี่ยมันจะเป็นค่อนข้างจะ all in one นโยบายการลงทุนของมันเนี่ยก็เลยจะเป็นแบบ global asset allocation หรือก็คือกระจายการลงทุนไปทุก asset class แล้วก็กระจายไปทั้งโลกเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถโฟกัสเป็น segment เป็นธีมได้ ที่ customize สูงสุดได้ก็มีแค่ปรับความเสี่ยงให้มันได้ความเสี่ยงตามที่เราต้องการนะ นั่นแหละก็ถ้าเกิดใครอยากจะโฟกัสธีม tech จีนธีม เอ ไอ หรือธีมอะไรเป็นพิเศษเนี่ยก็จะโฟกัสไม่ได้ โอเค เพราะฉะนั้นโดยสรุปความเห็นส่วนตัวของผมนะ ไอ้ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดสำหรับคนที่ต้องการกระจายการลงทุนไปทั่วโลก ที่ต่อให้อาจจะไม่มีความรู้ หรืออาจจะมีงบไม่มากเนี่ยก็สามารถลงทุนได้เราแค่ ดี ซี เอ เข้าไปเรื่อยๆเนี่ยเติมเงินเข้าไปเรื่อยๆ ปล่อยให้เขาเอาเงินไปบริหารกันเอง ตามชื่อเลย StashAway พอร์ตนี้พอร์ตเดียวจบครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่มีความรู้ขึ้นมาอีกระดับ อยากจะลงทุนเป็นธีม ลงทุนแบบโฟกัส ให้มันได้รับผลตอบแทนมากกว่าชาวบ้านแบบมากๆเนี่ยบางทีตัวนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่ เพราะ StashAway ยังไม่มีพอร์ตการลงทุนแบบ thematic นะครับ นั่นแหละครับผม โอเค เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถกดดาวน์โหลด แล้วก็กดสมัครตามผมได้เลยนะ อันดับแรกก็เข้าไปใน Play Store หรือ App Store ของเพื่อนๆ แล้วก็search หา StashAway กดติดตั้งไปเลย มันจะเป็นรูปบ้านประมาณนี้นะครับผม กดเปิดแอปขึ้นมา ถ้าอยากจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็กดเปลี่ยนได้ กดเริ่มลงทุน ใส่อีเมล password แล้วก็กดสร้างบัญชีครับ ใส่ข้อมูลส่วนตัว โอเค จากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้เรามาเลือกว่าจะเลือกแผนแบบ General Investing หรือว่า Goal Based Investing ดี ถ้าเป็น General Investing ก็คือพอร์ตลงทุนธรรมดาไม่ได้มีการวางเป้าหมายทางการเงินอะไร แต่ถ้าเกิดเรามีวางแผนว่าจะเก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถ หรือว่าจะเก็บเงินเพื่อเกษียณเป็นเป้าหมายที่มันชัดเจนเนี่ย ก็อาจจะตั้งเป็น Goal Based Investing ไปก็ได้ ซึ่งไอ้พอร์ตลงทุนที่เขาจะแนะนำมาให้ในแผนของ Goal Based Investing เนี่ยมันก็จะสอดคล้องกับความเสี่ยง แล้วก็ระยะเวลาของเป้าหมายเสมือนกับว่ามี นักวางแผนการเงินมาช่วยดูแลให้เลยเนี่ยลองไถๆดูมีให้เลือกหลายแบบ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยไอ้เป้าหมาย สอง ตัวนี้เราเปลี่ยนทีหลังได้อยู่แล้ว เราก็กดเลือกเลือกไปก่อนได้ตอนนี้เนี่ยก็ผมขอเลือกเป็น general investing ไปก่อนละกัน โอเค ในส่วนของ general investing เนี่ยเราจะสามารถเลือกได้อีก สอง อย่างในนี้ว่าจะเลือกพอร์ตแบบที่มันออกแบบมาอย่างสมดุล เก่งทั้งรุกเก่งทั้งรับ หรือว่าจะเลือกพอร์ตที่มัน higher risk แบบเน้นความเสี่ยงสูงมาก แต่ผลตอบแทนก็อาจจะสูงมากตามไปด้วยเนี่ยก็ลองเลือกแบบหลักๆตรงนี้ได้ก่อนอ่ะถ้าเป็นผมผมเลือก core แล้วกันอ่าแล้วก็นี่ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจของทาง StashAway นั่นก็คือตัวของ StashAway Risk Index ซึ่งไอ้ความหมายของ เอส อาร์ ไอ เนี่ยที่มันโชว์เป็นเปอร์เซ็นต์มันหมายความว่าถ้าเกิด เอส อาร์ ไอ เท่ากับ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เราจะมีโอกาสเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่จะขาดทุนได้เกินกว่า ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นั่นแหละก็หมายความว่ายิ่งมากความเสี่ยงก็จะสูง ซึ่งไอ้ความเสี่ยงที่เราสามารถเลือกได้ในพอร์ตตัวนี้เนี่ยก็จะมีให้เลือกมากถึง สิบสอง ระดับเลย มีตั้งแต่ เอส อาร์ ไอ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ไปจนถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ไอ้ตัวนี้เนี่ยเราสามารถเลื่อนเลือกเอาได้เลยว่าเราอยากได้ความเสี่ยงประมาณเท่าไหร่เนี่ยถ้าจากที่สังเกตใช่ไหมยิ่งเราเลื่อนให้มันมีความเสี่ยงที่สูงขึ้น ผลตอบแทนที่คาดหวังในอนาคตเนี่ยมันก็จะมากขึ้น นั่นแหละก็เอาจริงๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่รู้ว่าเลือกความเสี่ยงสักเท่าไหร่ดี อาจจะไปวางแผนผ่านตัวของ Goal Based Investing ก็ได้ ตัวนั้นเนี่ยเขาจะแนะนำความเสี่ยงที่เหมาะสมมาให้อยู่แล้ว ซึ่งถ้าเกิดเราเลื่อนลงมาเนี่ยมันก็จะบอกสัดส่วนว่าไอ้ความเสี่ยงสูงความเสี่ยงต่ำเนี่ยมันเอาเงินไปลงอะไรบ้าง ก็อาจจะกดดูรายละเอียดของมันได้เลย ซึ่งไอ้แต่ละตัวที่มันเอาไปลงก็จะเป็นพวก etf ต่างๆ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละสถานการณ์แต่ละช่วงนั้นๆนะว่ามันจะเลือก etf ตัวไหนมาใส่พอร์ต โอเค ถ้าเกิดเราเลือกความเสี่ยงได้แล้วก็กดดำเนินการต่อเลยอ่าซึ่งไอ้แผนเนี่ยมันก็จะมาอยู่ด้านล่าง เราอาจจะกดเริ่มต้นใหม่ตรงนี้ก็ได้ ถ้าเกิดเราอยากจะปรับเปลี่ยนแผนใหม่ หรือจะกดสร้างพอร์ตใหม่ก็ได้ คือเอาจริงๆเนี่ยเราสร้างได้กี่พอร์ตก็ได้นะ โอเค หลังจากที่เราลองกดเล่นไปเล่นมาแล้วเนี่ยก็ถ้าจะทำให้เสร็จก็กดกรอกข้อมูลเปิดบัญชีไว้เลย จากนั้นใส่รายละเอียดข้อมูลส่วนตัวเข้าไป ใส่ข้อมูลพาสปอร์ต ข้อมูลบัตรประชาชน จากนั้นเนี่ยมันก็จะให้เราทำการสแกนหน้าพาสปอร์ตแล้วก็ต้องเปิดตัวของฟังก์ชัน เอ็น เอฟ ซี ที่มีอยู่บนโทรศัพท์ของเพื่อนๆนะครับ มันจะเป็นฟังก์ชันสำหรับการสแกนชิป ก็เช็คให้แน่ใจด้วยนะว่าไอ้ตัว เอ็น เอฟ ซี บนโทรศัพท์เพื่อนๆเนี่ยมันมี แล้วก็กดเปิดเอาไว้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็เอามาทำการทาบสแกนครับผม ก็ลองเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาดูเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ถ้ามันได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะขึ้นเอง นั่นแหละ จากนั้นก็กรอกข้อมูลไปเรื่อยๆ ข้อมูลบัตรประชาชน มีการถ่ายรูปสแกนหน้าตามปกติครับผม โอเค จากนั้นก็เสร็จเรียบร้อย รออีก สามถึงห้า วันทำการเนี่ยไอ้พอร์ตของเราก็จะเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม จากนั้นเราก็ค่อยมาฝากเงินลงทุนกับบัญชีนี้ แล้วก็ลงทุนตามปกติครับ นั่นแหละ ซึ่งเงินลงทุนเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะฝากเงินตั้งแต่ประมาณ สองร้อย บาทขึ้นไป เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้กำหนดขั้นต่ำหรอกนะ แต่ถ้าเกิดมันน้อยกว่า สองร้อย บาท บางทีเงินมันอาจจะน้อยเกินไปทำให้เอาไป allocate จัดสรรให้มันครบทุก asset ในพอร์ตเนี่ยมันอาจจะไม่ครบ ซึ่งขั้นตอนการฝากเงินก็ใช้เวลาอีกประมาณ สี่ถึงหก วันทำการ จากนั้นเนี่ยระบบก็จะนำเงินไปลงทุนในพอร์ตที่เราสร้างเอาไว้ครับผม โอเค ก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอป ถ้าสนใจเนี่ยก็สามารถใช้ลิงก์ด้านล่างกดดาวน์โหลดกันได้เลยครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ เย้